ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็น กล้อง กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เป็นสินค้าที่เข้าใหม่นะครับหน้าจอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับเป็นตัว แอล หนึ่งศูนย์สามสอง นะครับจอทัชสกรีนนะครับที่จะมาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกับตัวเวอร์ชันนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเมนูภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูนะครับกล่องจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสินค้าสั่งผลิตจากโรงงานโดยตรงนะครับ นี่นะครับเป็นที่แบบครอบกับกระจกเดิมของรถยนต์นะครับครอบกระจกมองหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดู body กันก่อนนะ นี่นะฮะ เป็นกระจกตัดแสงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะชัดมากนะครับ ค่าความละเอียดอยู่ที่ตั้งแต่ห้าล้านพิกเซลนะครับสูงสุด ที่บันทึกภาพได้ก็คือสิบสองล้านพิกเซล นะครับชัดมากนะครับ อุปกรณ์นะครับนี่จะให้ดูในกล่องกันก็จะมีตัวกล้องนะครับ body ค่อนข้างจะหนักครับตัวนี้ แล้วก็จะมีใช้ อะแดปเตอร์ชาร์จกับช่องจุดบุหรี่นะครับ ขนาดเดินสายหลบ คอนโซลหน้ารถแล้วก็มีกล้องหลังนะครับพร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี สี่จุดทั่วไป นี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เก๋งกระบะนะครับเดินสาย ได้สบายนะครับถึงแน่นอน แล้วก็มีสายยางรัดให้นะครับ ตัวนี้ รัดกับกระจกมองหลังนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับช่วงท้ายๆตัวนี้เป็นคู่มือตัวนี้คู่มือก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับเพราะว่า เมนูลงเป็น ภาษาไทยให้อยู่แล้วนะครับ และส่วนตัวนี้เป็นสเปค ของอตัวกล้องรุ่นนี้นะครับลูกค้าดูที่สำคัญนะครับที่จะต้องดู ก็คือเป็น Full เอช ดี นะครับเห็นไหมครับ Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ รับรองว่าชัดแจ๋วแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วิดีโอ format นี่นะฮะรหัส เอช สองหกสี่ นะครับ ที่ใช้กันอยู่ ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ทดสอบ แจ็ค เปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ จากช่องจุดบุหรี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ ได้ดูหน้าจอ ดูซ็อกเก็ตนะครับก็จะมีไฟ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็มี พอร์ต เอ วี แล้วก็มี memory card นะครับส่วนสวิตช์ manual เปิดปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แต่จริงๆเมื่อเวลาเรา ดับเครื่องเนี่ย ประมาณไม่เกินสิบวิครับกล้องก็จะจะดับตามนะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปดู ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันนะครับตัวเมนูนะครับ นี่นะครับก็คือผม ใส่ไปแล้วนะฮะเป็นสายรัดนะครับครอบปกติธรรมดาครับเป็นยางรัดทั่วไปแต่ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะแน่นครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ปรับ ให้อยู่ตรงจุดสมดุลนะครับก็เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองเซตค่าดูนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปที่ตรงเป็นรูปโฮมนะครับ นี่นะครับ หน้าจอจะเป็นเช่นนี้ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าที่เมนู ปุ่มสัมผัสค่อนข้างที่จะไปไวมากนะครับ ดูความละเอียดนะครับของวิดีโอนะครับเห็นไหมฮะตั้งแต่ ห้าล้านใช่ไหมฮะห้าล้านแปดล้านสิบล้านสูงสุดสิบสองล้านนะครับ ค่อนข้างที่ชัดมาก นะครับ แล้วก็ ลองเลื่อนไปอีกนะครับก็จะมีวนรอบการบันทึกนะครับ อ่าสูงสุดสามนาทีตั้งไป สามนาที เลื่อนลงมาดู การตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ อ่าแล้วก็สวิตช์บันทึกเสียง G sensor ก็เป็นฟังก์ชันเมนูของกล้อง ที่จะต้องมีนะครับ แล้วก็ ปิดหน้าจออัตโนมัตินะครับ เซตค่า ให้เป็นอย่างไรนะครับ ปิดหน้าจออัตโนมัติแล้วก็ปิดไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวนี้เวลาเรา ดับเครื่องเนี่ยมันก็ดับอยู่แล้วนะครับ อ่าไหมฮะ ภาษานะครับ ก็จะมีให้เลือกอีก นะครับ ลองกดดู การตั้งค่าวันที่ เดี๋ยวผมตั้งเลยแล้วกัน สองพันยี่สิบ เดี๋ยวนะครับ สองพันยี่สิบตัวนี้เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก พฤษภาเดือนหกเดือนมิถุนาเดือนหกนะครับ วันที่ วันนี้วันที่ สิบเอ็ดนะครับ อ่ะตั้งไว้เลย เวลาสิบสามสี่ห้า เห็นไหมฮะ ลื่นเลยนะฮะ สี่ห้าสี่หก เห็นไหมฮะ เล่นง่ายครับ ลื่นหน้าจอ โอเค มาดูรูป แค่นี้ฮะฟังก์ชัน การตั้งค่าการเล่นลูกเล่นนะครับ โหมดถ่ายภาพโหมดขับขี่นะครับ ก็เข้าไปนี่นะครับ กล้องค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ชัดแจ๋วเลยทีเดียว นี่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีเลนส์อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ให้ลูกค้าปรับกระจกมองหลังที่สายตา ท่านสามารถมองด้านหลังได้ก่อนนะครับแล้วก็มาปรับ เลนส์อีกด้านหน้าเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับผมขยับอยู่อ่า ตอนนี้ อ่ามันจะ สะท้อนแสงหน่อยนะฮะ ครับเพราะว่าที่ผมรีวิวเนี่ยแสงมันจะเข้าหน้ากระจกหน้านะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ล็อก ถ่ายรูปนะครับ ปิด นะฮะ ตอนนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเมื่อเราเปิดใช้กล้องอยู่นะครับหรือว่าเรา ต้องการที่จะ drop หน้าจอให้มันเป็นกระจกมองหลังคืนนะครับเราก็กดปุ่มล่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้เรามันก็จะเป็นกระจก มองหลังไปแล้วนะครับส่วนกล้องก็จะบันทึกทำหน้าที่ของมันไปนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นสาย เป็นแจ็ค ต่อเข้ากับ กล้องที่เดินสายไปหลังรถนะครับ ส่วนตัว เซ็นเซอร์ถอยนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟนะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็ต่อเข้ากับ เส้นสายไฟถอยของ ด้านหลังรถนะครับ แค่นี้เองนะครับ มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ โอเค ตัวนี้ทางเราจะแถม memory card ไปให้หนึ่งชุดนะครับ สิบหกจิกนะครับ รวมส่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ น่าใช้นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าก็เริ่มสั่งทยอยสั่งกันไปแล้วนะฮะ ก็เลยผมก็เลยเอามา ลองอรีวิว ให้ดูเลยดีกว่า นะครับ อลองดูติดต่อที่คุณหนุ่มประดับยนต์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์โทรนี้ก็ได้นะฮะ ก็ก๊อปสินค้าที่ผมลงใน YouTube หรือว่าใน Facebook หรือว่าในเพจนะครับ ก็ส่งเข้ามาในไลน์แจ้งสั่งซื้อได้เลย นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้กล้อง หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ ที่ หนึ่งศูนย์สามสอง นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทางเรา ตั้งรุ่นนะครับ โรงงานที่สั่งมาก็จะเป็นตัว body เปล่าๆนะครับ จะไม่มีรุ่นไม่มีอะไรนะฮะ สเปคก็ตามที่สั่งโรงงานไปนะครับ ให้ดูข้างกล่องนี้ สเปค นี่นะครับ หลายๆท่านจะรู้นะครับว่าสัญลักษณ์พวกนี้คืออะไร นะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบรีวิว ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ กด Subscribe กดติดตามที่ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับพอดี ลืมไปนะครับ การเสียบกล้องหลังนะครับ หน้าจอสามารถแบ่งแบ่งได้หลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้สไลด์ให้ดูนะครับ ใช้การสไลด์เอานะครับ โอ้ติดปัญหาภาพสะท้อนนิดนึง อันนี้คือกล้องหลังนะครับ เนี่ยตัวนี้ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดูนะครับ เปลี่ยนกันตัวนี้ กล้องหลังจอใหญ่นะครับ กล้องหลังจอใหญ่นี่กล้องหลังนะครับ ผมเอามาวางไว้ด้านหน้า นะครับ อ่า จอใหญ่คือกล้องหลังนะครับ ตอนนี้แล้วส่วนกล้องหน้าก็คือตัวจอเล็กตัวนี้ครับ เนี่ยอ่านี่คือจอเล็กสไลด์เอานะครับอ่าเห็นไหมสไลด์เปลี่ยน อ่าสไลด์เปลี่ยนนะครับ อ่า อ่านี่การซูม การซูมอ่านะแบ่งเป็นสองจอ นะครับ อ่า อ่าอันนี้กลับมาเป็นจอเดิม เห็นไหมครับจอเดิมก็คือกล้องหน้านะครับนี่นี่นี่กล้องหน้าตัวนี้นี่นี่เห็นไหม นิ้วผมชี้อยู่นี่กล้องหน้านะครับ เป็นจอใหญ่ ส่วนกล้องหลังจะเป็นจอเล็กนะครับโอเคนะ อ่าเมื่อกี้ลืมโทษทีอ่า นี่นะครับ การที่จะเปลี่ยนเราแค่ใช้ นิ้วสไลด์นะครับ เปลี่ยน กล้องนะครับ กล้องหลังเต็มจอเลยก็ได้นะครับอ่าสไลด์อีกอันนี้เป็นซูมแล้วอ่าเดี๋ยว อ่าสาม step อ่ากล้องกล้องกล้องหน้าไอ้กล้องหลังอ่ากล้องหลังเต็มจอ นี่นะครับกล้องตัวนี้ไอ้ตัวเล็กเนี่ย อันเนี้ยมันขึ้นหน้าจอเต็มจออ่าเราสไลด์อีกอันนี้จะเป็นซูม เห็นไหมครับนี่อันนี้ แบ่งระหว่าง อ่ากล้อง กล้องหน้าและกล้องหลังโอเคนะครับ อ่าก็สไลด์ไปนะครับ อ่ามันก็จะเปลี่ยนโหมด อ่าจับมาไว้อ่านี่เห็นไหมฮะ อ่าแบ่ง เห็นไหมครับนี่โอเค โอเคนะครับน่าโอเค สไลด์แบบนี้นะครับ ใช้นิ้วสไลด์เอานะครับสไลด์สไลด์ไป อ่ามันก็จะเปลี่ยนโหมด เราไม่ต้องเข้าไปปรับในตัวเมนูนะครับ การสลับใช้กล้องคือใช้แบบนี้นะครับ โอเคนะโอเคขอบคุณครับ